อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาพร้อมใจกันที่จะสงบจิตสงบใจและนั่งลงฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวันและ ฟังในข้อพระคำที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจ ให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะให้เรามา ตั้งใจฟัง ในวันนี้วันที่ 24 ตุลาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงล้มตัวลงนอนบนทุ่งหญ้าเขียวสดแห่งสันติสุข จงเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายและเข้ามาพักสงบอยู่กับพระผู้เลี้ยงของเจ้า ลูกของเราหลายคนต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาในโลกอิเล็กทรอนิกส์ พวกเขา เคร่งเครียดเกินกว่าที่จะเข้ามาพบเรา ท่ามกลางความยุ่งเหยิงของแต่ละวัน ลูกเอ๋ย เราได้สร้างให้ร่างกายของเจ้าต้องการพักผ่อน แต่โลกนี้ได้ผิดเพี้ยนไป จนทำให้มนุษย์กลับรู้สึกผิดเพียงแค่ต้องการตอบสนองต่อความจำเป็นพื้นฐานของร่างกายนี้ หลายคน เสียเวลาและเรี่ยวแรงไปกับการเตรียมตัวเองให้พร้อม ลุยอยู่เสมอ แต่ไม่เคยเข้ามาใช้เวลากับ เราเพื่อถามหาหนทางที่ควรจะลุยไปในทางข้างหน้า ลูกเอ๋ย เราได้เรียกให้เจ้าเดินไปด้วยกันกับเราบนหนทางแห่งสันติสุข เราอยากให้เจ้าเป็นผู้เปิดทางให้แก่ผู้อื่น ซึ่งปรารถนาจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขในเรา เราได้เลือกเจ้าเพราะความอ่อนแอของเจ้ามากกว่าเพราะความเข้มแข็ง เพราะสิ่งนี้ทำให้เจ้าเห็นว่าเจ้าต้องการเรามากเพียงใด จงพึ่งพาในเราให้มากขึ้นเถิด แล้วเราจะประทานสันติสุขให้แก่หนทางของเจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพระองค์ดุจเลี้ยงแกะ ข้าพระองค์จะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความ สดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในความชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ปฐมกาลบทที่ 2 3 วันที่ 7 พระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำมานั้น ในวันที่ 7 นั้นเป็นวันทรงหยุดพักจากการทำงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำ พระเจ้าจึงทรงอวยพรวันที่ 7 ทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์ และในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้างและทรงกระทำ ลูกาบทที่ 1 ข้อ 79 ส่องสว่างแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในความมืดและในเงาของความมรณา เพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุข อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาสอนเราให้รู้จักหยุดพักในการทำงาน พระองค์ได้ทรงเลี้ยงดูเราเป็นอย่างดี ให้เรานั้นได้มีสันติสุข มีกินมีใช้ไม่อดอยาก พระองค์ทรงตรัสว่านะให้เราทำงาน 7 วัน ในวันที่ 7 พระองค์ถือว่าพระองค์ได้ทำงานทุกอย่างสำเร็จแล้ว เหมือนกับพวกเราทุกคนที่ได้ไปทำงานหรือทำกิจการอะไร ใน 7 วัน แต่วันที่ 7 เป็นวันอาทิตย์หรือวันสปาโตที่พวกเราทุกคนควรจะสละ วันนี้เพื่อพักผ่อนและไปนมัสการพระองค์ท่านที่คริสตจักร ด้วยกันในทุกๆสัปดาห์ที่เราจะไม่หลงลืมความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์ทรงห่วงใยพวกเราให้เราทำงานที่เหน็ดเหนื่อยมา 6 วันแล้วในวันที่ 7 ก็ให้เรานั้นได้พักผ่อนและเข้าเฝ้าพระองค์ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเมตตาคอยตักเตือนสั่งสอนให้พวกลูกทุกคนรู้ว่าในแต่ละวันแต่ละวันควรจะทำอะไรและหยุดวันไหนลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกจะเชื่อฟังและเดินตามทางของพระองค์และจะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้ แบ่งปันกับผู้ที่ยังไม่รู้จักพระองค์ให้เขาได้มารู้จักพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์เป็นฝ่ายชอบธรรมขอพระองค์ทรงเมตตา เมื่อข้าพระองค์ร้องทูลเมื่อข้าพระองค์จนตอกขอพระองค์ได้ทรงเมตตาประทานช่องทางให้ขอทรงเมตตาต่อข้าพระองค์และฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ข้าแต่พระองค์ขอทรงเอียงพระโสตสดับถ้อยคำของข้าพระองค์ขอทรงฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปในความชอบธรรมของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตานำพาให้ข้าพเจ้าเดินนั้นทางที่ข้าพเจ้าเดินนั้นให้ราบรื่นอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ต่อลูกฟังคำอธิษฐานของลูกตลอดมา พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ให้เราทุกคนที่จะ พร้อมใจกัน อธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะขอให้พระองค์นั้นได้โปรดเมตตา ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศอิสราเอลและทุกประเทศทั่วโลกให้แคล้วคลาดจากภัย จากธรรมชาติที่จะไม่กลับมาเกิดขึ้นอีกพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับภัยจากธรรมชาติให้เขามีทรัพย์ที่จะสร้างบ้านขึ้นใหม่หรือรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็นอยู่ให้หายไป ให้พระองค์นั้นนะเมตตาให้เขาได้จิตใจที่จะไม่ฟุ้งซ่านคิดไปในทางไม่ดีที่เขาจะกลับตั้งต้นใหม่และพระองค์อวยพระพรให้เขาได้รับความสำเร็จด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และลูกขอให้พระองค์นั้นทรงเมตตาปกป้องคุ้มครอง ประเทศอิสราเอลซึ่งตอนนี้สงครามยังไม่สงบพระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาให้สงครามครั้งนี้สงบลงด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าให้สัตตาวุธทุกอย่างที่คิดทำลายกันจงไร้ประสิทธิภาพที่จะไม่สามารถทำลายประชาชนและประเทศชาติ ให้ ของอิสราเอลได้ขอพระองค์ทรงเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรงรักษาผู้ที่ ได้รับภัยจาก สัตวุธนี้จงหายและไม่มีใครเจ็บและตายพระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยประเทศอิสราเอลได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกเชื่อและไว้วางใจว่าพระองค์ทรงรักและห่วงใยประเทศอิสราเอลขอให้สงครามยุติลงและที่จะไม่เกิดขึ้นอีก จะทำให้กลายเป็นสงครามโลกพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกและทุกคนที่ทูลขอทำให้ทุกคนประสบความสุขความสำเร็จ พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้หรือเปรียบเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตและจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะที่ลูกนำมาถวายด้วยเถิดและลูกขอถวายชีวิตของลูกทุกคนที่เหลือเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ